รองศาสตราจารย์ดร.จตุรงค์ ธนศิลกูลท่านอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนพี่น้อง นักศึกษาสาขาการบริหารทุกท่านครับ ครับสำหรับโรงเรียนทุ่งจังหันนะครับของพวกเรานะครับบริหารงานภายใต้ การกำกับดูแลของท่านผู้อำนวยการ ชัชชนนะครับ
อ้าว ไปรอ
นะครับ อินอุ่นโชตินะครับแล้วก็ภายใต้ทีมงานวิชาการของคุณครูมุกดารัตน์ใบบ้งนะครับแล้วก็
ใบ
ใบบ้ง คุณครูพงศธรเนียมเกิดแล้วก็คุณครูเฟื่องฟ้าเมฆฉายนะครับซึ่งสำหรับการบริหารภายใต้ ของโรงเรียนบ้านของโรงเรียนทุ่งจังหันนะครับบริหาร ภายใต้คำว่า Grow Model นะครับสำหรับจะเป็นยังไงนั้นจะได้ให้ทีมผู้บริหารและก็ครูวิชาการได้นำเสนออีกทีหนึ่ง
โรงเรียนอยู่เขตเดียวกัน
ครับเชิญรับฟังได้เลยครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะชัชชนอินอุ่นโชตินะคะที่ให้เกียรติมอบไมค์ให้ดิฉันนะคะ ค่ะ ดิฉันจะพูดแบบคร่าวๆนะคะก่อนนะคะที่เราเลือก Grow Model มาค่ะเพราะคำว่า Grow แปลว่าเติบโตค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าการศึกษาไม่มีการเติบโตค่ะมันก็ยากที่จะพัฒนาให้ไปบรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมายนะคะของการจัดการศึกษาค่ะซึ่งในแต่ละตัวนะคะเราก็จะมีความหมายนะคะที่ แฝงด้วยวงจรนะคะ Deming PDCA เอาไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้คุณครูพงศธรเนียมเกิดนะคะได้มาชี้แจงนะคะรายละเอียดของโมเดลของเราว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรค่ะ
ครับผม ในส่วนของ Grow Model นะครับทุกท่านคงจะรู้แล้วว่าอย่างที่เมื่อกี้นะครับ Grow คือการเติบโตนะครับโรงเรียนของเรานะครับไม่เน้นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเราจะเน้นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ Grow ในที่นี้ของเราเรามีแนวคิดเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ค่อยๆเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขานะครับซึ่งตัว G ของเรานะครับคือ Goal ตั้งเป้าหมายนะครับเราก็จะตั้งเป้าหมายโดยใช้ พื้นฐานของประสบการณ์จริงนะครับแล้วก็รูทีนการปฏิบัติงานเป็นประจำเราจะทำงานโดยใช้เราจะค่อยๆทำเป็นกิจวัตรเราจะไม่แบบบังคับการทำวันนี้ทำอันนี้อันนี้ทำอันนี้เราจะทำเป็นปกติไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะ observe นะครับตรวจสอบ ผลลัพธ์ของกิจวัตรที่เราทำว่าสิ่งที่เราทำมันดีไหม แล้วเราก็จะ work on นะครับปรับปรุงการทำงานของเรา ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถ้ามันไม่ดีเราจะปรับแก้ยังไงซึ่ง ในส่วนหลักๆเนี่ยมันจะฟังดูคล้ายๆกับวงจร Deming PDCA ครับซึ่งเป็น back หลังของ โมเดลนี้แต่เราจะมีแนวคิดอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆนะครับซึ่งเป็นแนวคิดที่เรานำมาจากประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งแนวคิดนี้เป็นยังไงเชิญคุณครูเฟื่องฟ้าครับผม
ก็ โมเดลของพวกเราก็คือ Go Model ซึ่งของเราก็อยู่ภายใต้ PDCA เนาะอย่างที่คุณครูได้พูดมาแล้ว
ครับ
ซึ่งโมเดลของเราก็มีแนวคิดที่รองรับก็คือเป็นอย่างที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหลายๆทฤษฎีหลายๆแนวคิดก็คือของเราเป็นแนวคิดไคเซนนะไคเซนก็คือเป็นของคนญี่ปุ่นเราอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเหมือนคนญี่ปุ่นเนาะ ก็
พอเซ็น
เดี๋ยว ว่ากันอีกทีนึงนะน่าจะเป็นท่านผอ.เซนเนาะ ไคเซนก็คือเป็นแนวคิดของคนญี่ปุ่นนะคะก็จะเป็นการที่ให้บุคลากรของทุกคนเนี่ยของเราในองค์กรเนี่ยทุกคนร่วมกันพัฒนาปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็เป็นการปฏิบัติงานที่อย่างที่พูดไปก็คือโมเดลของเราเป็นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการพัฒนาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่ก็เป็นแนวคิดของไคเซนเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มพวกเรากลุ่ม Go Model ก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ